ทีมชาติไทย
อืม
ลงแข่งสามนัด
ครับ
พี่บีมองว่าอิชิอิจะพาทัพช้างศึกเก็บได้กี่คะแนน
อ่ามันขึ้นอยู่กับสองเกมแรกจริงๆ
อืม
สองเกมแรกจริงๆครับ
ครับ
คือตอนนี้สิ่งที่อิชิอิและทีมชาติไทยของเราได้เจอก็คือโปรแกรมมันเอื้อ
ครับ
มันเอื้อในที่นี้ว่าไม่ใช่เบานะ แต่ว่ามันค่อยๆขั้นบันไดมาเหมือนเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ย
ครับ ฮะ อืม
นะเราเจอเราอาจจะเจอกวางเขาเหล็กก่อนอะ
อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้หนักเท่าเสือสิงห์กระทิงแรด
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสี่คะแนนต้องมีก่อน
หมายถึงว่าสี่คะแนนเนี่ยจากสองเกมแรกก่อน
แน่นอนครับ
ซึ่งซาอุพี่บีมองว่าน่าจะ
แน่นอน น่าจะไม่รอดไม่ไหว
ไม่ไหว อ่า
นะดูทรงยกเว้นยกเว้นซาอุชนะสองเกมแรก
อืมอืม อืม
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ก็เราแต่เราก็ไม่รู้ว่าสำรองซาอุชุดเนี้ยลงมาแล้วมันจะคึกเป็นมาหรือเปล่าอ่า
อืม
สี่แต้มครับต้องเอาให้ได้
สี่แต้มต้องมีเพื่อความอยู่รอดของอิชิอิและพาทัพช้างศึก
ต้องมี อ่า นี่ที่
เข้าสู่รอบต่อไป
นี่พูดเนี่ยคือต้องมีนะแต่ไม่ได้พูดว่าต้องได้นะ
อ่าอ่าอ่ามันไม่เหมือนกันความหมายต่างกัน
ไม่ได้ ต่างกันต่างกัน
มันต้องมี
มันต้องมี
ต้องเก็บให้ได้
อ่า
ถ้าอยากเข้ารอบ
ใช่
อืม
สี่แต้มเพราะสี่แต้มคิดว่าพอถ้าจะต้องตกไปเป็นที่สามที่ดีที่สุดสี่ทีม
และที่สำคัญประตูได้เสีย
สำคัญ
ก็มีความสำคัญด้วยนะครับ
สำคัญมากครับ
เพราะฉะนั้นเกมรับที่อิชิอิซ้อมกับญี่ปุ่น
อืม
อาจจะส่งผลดีต่อสองเกมแรกก็เป็นได้
อ่ะจริง จริงเพราะว่าสองทีมนั้นก็ไม่โหดเท่าญี่ปุ่นแน่นอนใช่
ญี่ปุ่นแน่นอน